เหตุใดเมื่อความรักเธอเริ่มต้น ชายทุกคนหลีกไกล เหตุใดเธอเคยคิดดูหรือไม่ ใครล้อหลอกตัวเอง ตั้งข้อแม้ รักที่มากมายจึงมีชายใดเป็นได้ดัง สิ่งกฎเกณฑ์เธอวางไว้ใครบ้างจะมีทางเป็นชายของเธอ จะเห็นใคร ใหญ่ถึงต้องหลอกตัวเองใจเธอเองคิดกลัวทุกอย่างบางครั้งเธอเต็มใจแต่กลัว เปรียบเธอเป็นคนกลัวฝนที่เย็นช่ำกลัวฝนทำกลัวเปลี่ยนแปลงไป หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่าหมดทำทุกมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่าเหมือนฉันตามความคิดเดิมลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน
มันสั้นเนี่ย สั้นเนาะ
ครับ
ไม่รู้ทำไมเขาถึงให้เปลี่ยนให้เธอเปลี่ยนเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเขาให้ลองเปลี่ยนดู อาจจะเป็นเรื่องของชุดด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจหรืออะไร
ไม่ทราบเหมือนกันครับมันก็
อาจจะเป็นเรื่องของชุดด้วยหรือเปล่า ทำไมครูก้องถึงบอกว่าทำไมครูก้องถึงบอกว่านี้
อืม
ไม่อันนี้มันเป็นกีตาร์ครับกีตาร์ไฟฟ้า
ครับ
อันนั้นกีตาร์
ไหนแล้วครับ
โปร่ง มันไม่ pop rock อันนั้นมัน
ใช่แต่เขาไม่นั้นโซโล่ไม่ได้
ทำไมเขาถึงให้เปลี่ยนเขาบอกเธอไหม
อ๋อไม่ซ้ำกันใช่ไหมครับ
ไม่ทราบเลยครับเขาอยากให้มันแบบโฟกๆนะครับ
เขาอยากเป็น folk
ไม่ทราบเหมือนกันครับเขาอยากให้ใช้ตัวนี้ครับ
เหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราต้องคุยดูเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ โปรโมเตอร์มันเป็นเรื่องของทางโปรดิวเซอร์มันเป็นเรื่องของอะไรหลายๆอย่าง
ใช่ ใช่ครับ แต่ทางก็ไม่มีปัญหาครับนี้ก็ได้
ทางไม่มีปัญหาโอเค
อันไหนก็ได้ครับ
ครูอาจจะ suggest เป็นแบบนี้ในห้องเรียนอาจจะ suggest เป็นแบบนี้แต่ในเรื่องของภาพที่ก็จะออกมามันเป็นเรื่องของภาพโชว์แล้วล่ะอันนี้มันเป็นเรื่องของ My voice
สั้นอะ
my entertain my show my อะไรต่างๆนานาและ my music ด้วย นี่เป็นเรื่องที่มองกันหลาย
แต่กับพวกนึง
ๆ มุมที่แตกต่างกัน โอเค
เวลายังได้อยู่ต่อ
ขอบคุณมาก โอเค
ถ้าจบอย่างนั้น
เรียกขอเสียงปรบมือให้พี่จังด้วย ขอบคุณมากๆครับ
ขึ้นใจตรงนี้
จังหวะเป็นเรื่องที่